เกิดมานานบ่เคยเห็นเคยหูเขาพากันปีนดู มันเหมือดแล้วน้ำแทงศพบ่มีดอกอีกาอีแหงสิไปยันเรื่องใด ขอแต่ให้มีหากเขาสองคันสิร้องทำผิดจะคิดกลัวผัวเขา ใจบ่เอาอย่ามาเผยทั้งให้ไอเสียคนเด้ออุ่น ลูกยังหมุนภาษาคนลุ่มใจหัวใจปิ่นเป็นทางบ่ถ้าห่างพออย่าว่าปะพีสิอาสาลับหับนั่งมาเลี้ยงอายบ่เทียงบ่ปะเมียคนเขาเสียหาเอามาตืมล่านางเอ้ยอย่าทำซึมน่าเศร้าคันใจเจ้าแน่นอน เป็นกูสอนกับพี่คนไข้โอเมียไผได้นอเสียเหลาขอปันด้วย คนผู้สวยอีเมียเขาคนนี้สิขอมีใจแบ่ง หลงมาแข้งขอโทษเด้อจะบอกว่าผมนี่มากลาย ใจขี่ลาย ขี่ลายเนี่ยหลงมักเนี่ยเขาบอกอเศร้าขอมักคักใจสิหยอมวนยอมวนสิหยอหมวน <coughs> เพราะว่าคอปเตอร์นี่ไปแกะเอาอยู่ในกวาดลำปู แล้วบางเทื่อฟังบ่ชัดก็เลยพิมพ์ โอ้ก็เลยเขียนลงแบบนั้น ก็เลยทองทองไปแบบในความเจ้าของเข้าใจอย่างไอ้เมฆจังซี่กะ
ครับ
ไอ้เมฆอภิสิทธิ์อ่ะ
ครับ
อ่าบางคำเล่ากะเล่ากะผิด
บ่ได้ชัด บ่ได้
บ่บ่ชัดเพราะว่าเข้าใจลูกอยู่ลูกลูกเอ่ออาจจะแกะโดยที่ฟังฟังแล้วพอวีลำเครือ
ฟัง ใช่ อืมใช่ครับ
ฟังว่าความนี่มันอะไรอย่างมาก็เลยตัดสินใจว่าเป็นคำนี้แหละ
อืม ครับ
ทั้งธรรมดามันจะเป็นสองคำเนาะเราเข้าใจ เราก็เลยเลือกเอาคำนี้มันเป็นคำผิด
ครับ
เราบอกคำนี้อย่างสินะ
อืม
แต่ก็บ่เป็นหยัง ขอถือว่าการเอื้อนการหยังไปได้ จังหวะจะโคนไปได้ ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับ
เอาบัดนี้บักลารับให้ปูฟัง รับซาซาเด้ออย่ารับเร็วปูจังสิได้สอนคำเอาคำไปถือ
ครับ
แต่ว่าทำนองเราได้ไปเลยล่ะเอียงเราก็ได้ไปแล้ว
ครับ
เพียงแต่แค่ว่าลูกเว่าคำบ่ถือ
โอ้ยเดนางความมาคนมาวนมาหามองนอกใจเมีย
โอ้ยเดนางความมาคนมัน มันวนมาหาหมอง มันลูกมัน มันวนมาหาหมอง
โอ้ยเดนางความมาคนมันวนมาหามอง
เออ อย่าอย่าเบาเร็วเด้อบอกซาซาให้บักลาได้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 คำล่ำ
เก็บคำให้มันครบ
ได้ได้เก็บคำล่ำซะก่อนอ่ะว่าไป
โอ้ยตีนาง ความมาคนมาวนมาหามองนอกใจเมียเจ้าของมาเที่ยวจองเมียเพิ่นลานางเอ้ยเจ้าผู้สูงจนถึงจะเมินไอในสัง
ติวยามเช้าพี่น้องครับ ตื่นเช้ามานะครับเรียนรำก่อนนะครับก่อนจะทำอะไรก่อนจะ
ใจต่อตั้งลงมักเมาเขียโอยเมียเขาคนไทยเสียแบ่งใจขอร่วม
อาบน้ำกินข้าวนะครับ
สวมใจจันทร์
สวมใจจันทร์สิขันเอามักแน่ลานางเอ้ยผัวเจ้ามีคักแท้บ่แค่เจ้าสร้างตามปออาจห้ามกันลวงทางใจโอยทางในมันสุมแม่นไฟห่มฮอน
กันลวงทั้งใจโอทั้งในมันสุ่มแม่นไฟหูมอน
ตอนท่านใด
ตอนท่านใด
ตอนท่านใด ตอนท่านใดบ่มีเมียทางพี่ ลานางเอ้ยแม่นเจ้าไปลักลีอยู่ทางกำเจ้าใด
อยู่ทางกำเกี่ยวใด
อยู่ทางกำเจ้าใด มาบ่ให้แท้นอนอหลวงสิขอควังตอนสายว่าพอใจแล้ว ขอเป็นเจ้าในหัวใจจักวางหยังกะสร้างขอไปนอนแนบขังเป็นผัวน้อยแม่คุณ
หยังกะสร้างขอไปนอนแนบข้างเป็นผัวหน่อยแม่คุณ
หยังกะสร้างขอไปนอนแนบขังเป็นผัวน้อยแม่คุณ
นอน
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 หยังกะสร้างขอไปนอนแนบขังเป็นผัวน้อยแม่
หยังกะสร้างขอไปนอนแนบข้างเป็นผัวหน่อยแม่คุณ
หยังกะสร้างขอไปนอนแนบขังเป็นผัวน้อยแม่คุณ บุญบาปอายบุญบาปให้ให้ถือว่ามีกรรมการกระทำของโตสิลับเอาหมดเกลี้ยง
ขอเพียงให้
ขอเพียงให้เอ้ยสมใจนำแน่
ไม่บ่บ่เป็นสมได้ลูก สน ขอเพียงให้
ขอเพียงให้เอ้ยสนใจนำแน่
นั่นแล้วบ่แม่นสมนี่
อืมนี่ละ
ความหมายเนี่ยก่อนแล้วมันจะว่า ขอเพียงให้เอ้ยสนใจน้ำเน
อืมหลายๆคนเขาจะไปฟังแล้วอาจจะได้ยินเป็นคำว่าสม
เออ
แทนสน
เอ้ยสนใจน้ำเนสนใจข่อยแน่นะ
อื ม
แม่ว่าสนใจน้ำเนมักเมียเขาบ่ได้เว้าต้องแย่เอาต่อ
มักเมียเขาบ่ได้เว้าต้องแย่มันค่าข้างกลางคอ
นั่นนั่นเห็นว่าบ่เป็นกลางได้ลูก มันค่าคางวางคอบ่เป็นกลาง นั่นเห็นไหมว่าคนที่เขาไปเขียนน่ะ
ครับ
คือมัน
อ่า
คำแม่นพ่อคำแม่นพ่อนะเนาะ
ครับ
พิมพ์ตัวหนังสือที่ของครูเพลงเขาให้นี่
ครับ
ลงลงลงในช่องลงในเพจพ่อนี่
ครับ
คนจะครอบเป็นทองได้หลายอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อา
ครับ แม่น
อาแต่งให้พออันนั้นครอบไปพอเด้อ
ได้ครับ
เขียนเขียนเอาตัวนั้นล่ะเอามาลงให้คนในทองให้เขาได้ล่ำเอาต่อไปไป
ครับ ได้ครับ
มันค่ามันค่าข้างวางคอ
มันคาคางวางคอ
เออ
อ้ายขอเจ้าเป็นคู่ควง ถึงเจ้ามีบ่วงคอยห่วงดองเด จบลอยสิคอยหาเวลา เพื่อก็ลาไป
หัวเผือก่อนลา <coughs> หัวเผือ
พอเพื่อก็ลาไปหาคักเนรักกันก่อนที่มันจะเก
มาลากกันก่อนที่มันจะแก่
มารักกันก่อนที่มันจะเก รักกันก่อนที่มันจะเก
ตอนนี้เม
ตอนนี้แม่เขาลอยอยู่เลยกิน ตอนนี้แม่เขาลอยอยู่ลอยกิน แม่นสิดินปีนปลายพงน้ำเสียว่าหมูคนงามเนี่ย
เสียผ้าหนู
สิบห้าหนู
แม่นสิดินปีนปลายพงน้ำสีว่าหนูคนงามยังไปบ่มียาน
เสียผ้าหนูคนงามอย่างไปบ่มีย่าน
สิพาหนูคนงาม <coughs> ไปบ่มียาน เกิดมานานบ่เคยเห็นเคยฮู้กะพากันไปดูมาเบิดแล้วน้ำแทงศพบ่มีดอกอีกาอีแหงสิไปยานเรื่องใด ขอแต่ให้มีหากเฮาสองคันสิลองทำพี่จะคิดกลัวพอเข้า ใจบ่เอาอย่ามาเผยทางให้ให้เสียคนเด้ออุ่น โลกยังหมุนประสาคนลมไตหัวใจปีนเปลี่ยนทางบ่ท่าว่างผัวยาวัง
บอทาง
บ่ท่าห่างผัวยาวังปาปีสิอาสลับหับนางมาเลี้ยงอ้ายบ่เถียงบ่ปาเมียคนเขาสิหาเอามาเติม ล่านางเอ้ยอย่าทำซึมน่าเศร้ากับใจเจ้าแน่นอน เป็นคู่ซ้อนกับพี่คนไข้เอ้ยเมียไปได้นอเสือเอาขอปั่นด้วย คนผู้สวยเมียเขาคนนี้สิขอมีใจแบ่งหลงมักแห้งขอตัวเธออย่าบอกว่าผมนี่มักหลาย ใจขี้ลายขี้ลายแนวหลงมักเมียเขาบอกเขาเศร้าสิขอผักคักจะสิยอมหมดยอมมอสิยอมหมดยอมมอสิยอมหมด
นานเป็นไดว่าดี
ต้องได้เก่า
เราต้องเข้าใจ
อืมใช่ครับ
แต่ก่อนน่ะคอปเตอร์นั้นก็เข้าใจ ในในในเนื้อก่อนคอปเตอร์คอปเตอร์เข้าใจว่า ตัวนี้ถูก
ครับ
เออก็เลยแกะเอาจากแกะเองเนาะแกะเองจากเทปปู่ใช่ไหม
ครับ
เก่งมาก เก่งมากจริง ๆ ลองในซัมนี่ เอื้อนเสียงในซัมนี่ห่วยมันถือว่าสุดยอด เพียงแค่ปู่จะเกานิดหนึ่งเกาเกาให้มันถูกคำ <coughs> คำที่บักลาบอกมันบ่ถูก บางคำเด้
ครับ
เนาะอ่า แกแกเปลี่ยนเป็นเป็นคำใหม่สินะ คือเมื่อ
เอาตามความเข้าใจตัวเองที่ได้ยินจากจากเทป
แมนแมน ส่วนมากที่เป็นแบบนั้นเบิด
แม่นครับ
ทุกคนลองให้พอบ่ถูกทุกคน พอฟังเบิ่งเขาเจ้าเปลี่ยนคำบอก
ครับ
ที่จริงแล้วครับแม่นเฮามีเนื้อให้เขาเจ้าทองเนี่ย
ครับ
<coughs> เอาลงเพจพ่อนี่ล่ะคนก็สิเอาไปทองเด้เนาะคนก็สิก๊อป
ได้ครับ
ตอนนั้นเราฟังพระอินทร์อันการแต่งตัวพระอินทร์เทพไทยฟังเป็นประเด็นเทพไทย
ส่งไป
เออ พอพญาอกหักบ่บ่ได้มีแต่เพลงนี้เพลงอื่นกับ
เพลงอื่นก็คือกัน
ใช่แม่นเพราะว่า
ทุกคนก็ร้องคือกันบ่แม่นแต่เพลงพ่อเด้
ครับ
แล้วจังเพลงอะมนต์แคนจังซี่คนแก่มาร้องเขาเจ้าก็บางคนก็เพี้ยน
ใช่ครับ ใช่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคำออกจากไอ้ต้นฉบับมานะ
เพราะว่าฟังฟังในแผ่นอาจจะไม่ชัด
ไม่ชัดมันเป็นคำบ่ชัดฟังนะเออคือคำนี้แต่ว่าก็เลยตีเอาเพราะว่าต้องเอาไปร้องให้
แม่นครับ แม่นครับ อืม ใช่เอาตามความเข้าใจเจ้าของ
เอาตามข้อใจของเขาเนี่ยผู้อันต้นฉบับฟังแล้วก็ว่ามันบ่ถือ
ครับ
นะครับ อยากให้คนที่ร้องให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวให้พี่อาเจ๊แล้วจังเอาลงอยู่ในอยู่ในเพจเพจปูเนาะ
ได้ครับ
เอาลงมักเมียเขามักก็ยิ่งกินเหล้ากาบอกข้าวไร่พ่อพญาอกหักกับก่อนยังในก่อนบลานลองได้หลายๆได้
ได้เมียแถมแม่
เพลงเมียแถมแม่
เมียแถมแม่
มักหลาย
เกิดมาชาตินี้จังแม่นข่อยมีบุญหลายสิมีบ่ไผได้แม่สองคนคือข่อย แม่คนแรกเรามาตายจากไปจอย นั่นคือแม่ข่อย ผู้ให้กำเนิดเกิดมา
อร่อย
กินนำกันเลยสิอ้วนใส่กันเนาะ โอ๊ย
ชิมชิมไม่ได้
อ๋อชิมเน้นชิมใช่ไหม
อืม บีบหน้าด้วยนะบีบหน้าด้วย
อ๋อบีบได้ <laughs> งงมากป๊าด
กำลังสิหาซ้อมซ้อมเพลงกันนะครับกำลังสิไปซ้อมเพลงกันแต่ว่า กินก่อนว่า
กินก่อนอ๋ออืมแสดงว่าหิวแหละแสดงว่าหิวแหละดูออก
หิวข้าว กินเขาววังบ่ายสองอะกินมาม่าไหม
พ่อจ๋ามันมีมีอ่า
ครับ
ว่า
แม่ฮักหนูส่งทุเรียนมาให้พ่อกินไหม
โอ้ทำไมมีแต่แนวอ้วนๆจังเลยลูก
<laughs> แต่ถามว่าพ่อปฏิเสธไหมก็
ไม่
ไม่
อาจจะชิมชิมชิม
อ๋ออาจจะชิมอ๋อชิม
ชิมชิมแม่หนูเอาออกให้
โอ้ยอย่าพึ่ง ตอนนี้เหรอ มีแล้วเหรอผ่าแล้วเหรอ
ผ่าแล้วเขาผ่ามา
พลาดแล้วครับ
ว่าอ๋อ
เรียบร้อย
พ่อกินไหมล่ะ
เอาชิมเอาชิมก่อนอะ
อืมอาจจะเป็นอย่างนี้จากนี่
เอามาชิมก่อน
อืมนี่เลย
ทุเรียนอะไร
โอ้ยังไม่รู้เหมือนกันแต่แกส่งมาแกไม่บอกกล่าวเลย
อืม
พอมากอีพอมากเป็นคนส่ง
เออ
กินไม่เยอะนะ ชิมไม่เฉย
กินไม่เยอะอ๋อชิมเฉย
ชิมเฉยๆ
เอาเอาแบบน้อยๆ
ๆนี่นะ
อืมซ้ำนี่ก็พอ
อืม
<laughs> กินทุเรียนไหม
เพราะมันมันจะอ้วน เราต้อง
อืมกินทุเรียนไหม
เราต้องลดหุ่นเพื่อจะเปิดวงมันจะใส่ชุดไม่ได้
อ๋อ อ๋อฟังพ่อมาร์กไว้นะลูกนะ
เป็นฟองหายากกันก็ได้
นี่ครับเดี๋ยวจะชิมให้นะครับว่าเป็นรสชาติเป็นยังไงนะครับ
เออ
แต่ถ้าให้ ~ปู่วีหมดแน่นอนนะฮะบอกเลยว่าเบาหวานขึ้นนะครับ
หมด เออ
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
นะครับ อร่อย
อืมนั่นแหละ
กรอกนอก
เออคือครับ
อ๋อเนี่ยมันตรงนี้มันจะกรอบ
อ๋อ
กรอบนอกนุ่มใน
หวานไหมครับ
ส่วนมากทางคนเขาจะมักไม่ใช่
อืมครับ
ทางคนมักเลยดิตรงนี้
ครับ
แล้วแต่คนมักเดี๋ยวเขาเดินลองชิมเด้ออันนี้มันเป็นอร่อยนะเนี่ย
อาจจะคน
หนูก็ชอบอยู่ด้วยครับ ตามจริงอ่ะ
อืมเรากินพร้อมปู
อืม เรากินพร้อมปู
เพราะว่าตรงญาติปูกินคันบ่ญาติ
อืม บ่ได้กิน
พุงแน่นอน ลงพุงเรา
<laughs> ไม่เหลือไม่เหลือให้กินเลย
เพราะนั้นบอกว่าลดหุ่นลดหุ่น
อืมปราพุจิตา
รถอย่างยังพุงพุงเตียบตุ้มเตียบเลย
<laughs> เอาคืนแล้วล่าสุดเอาคืนกันแล้วล่าสุดงงมากอืม
อร่อย โอเค เดี๋ยวมันจะอ้วน
อะ หมูนี่ก็อร่อย
หมูอร่อย ชอบตรงที่กระเทียมเยอะ
อืม
ถ้าเป็นหมูเนี่ย ถ้ามีกระเทียมอ่ะเนี่ย
ครับ
มันเป็นกระเทียมขาวๆเออกระเทียมเจียวอ่ะเยอะมันอร่อย
หอมเจียว ครับ
เดี๋ยวหนูสั่งมาจากสิบกล่องให้พ่อมาก
อืม
อืม
สรุปพ่ออ้วน <laughs> เออ
ใส่สูตรได้บ่เนาะ
กระเทียมเยอะเอาไว้กินกับข้าวไง
ใช่
ข้าวสวยพวกเนี้ย
เด็กๆคนมักหิวดิ
ไผ่หิวคอปเตอร์
นี่ไง เมื่อคืนเที่ยงคืนเมื่อคืนเที่ยงคืนหิวเข่าเอาโอ้
อ่อนอ่อนกินเขาวว่าสันฮอดจะไม่ลากิน
งดนะงดนะ เปิดวงไม่จะได้สูบอะไร
ใช่
อืม
ต้องงดแล้ว
ก็คือน้ำอัดลมให้กินแต่ตอนกลางวัน
อืม
แล้วก็จะกินหลายพอ
ใช่ ใช่
เพราะว่าถ้ากินตอนดึกอ่ะ มันเราไม่ได้ออกกำลังเขาบ่ได้เขาบ่ได้ฟุ้งบ่ได้ดีด
ใช่ อืมเดี๋ยวปรุงไม่ได้
เออ เขาบ่ได้ดีดมันสิร่างกายมันสิบ่มีการเผาผลาญกินแล้วก็นอนมันก็สิอ้วน
เออ ใช่ฟังพ่อมาร์กไว้เห็นพ่อพ่อมาร์กผอมมากเลย
แล้วไง เดี๋ยวซื้อแป้นบาสมาแล้วเดี๋ยวสักหน่อยจะเล่นบาสคนเดียว
อ๋อ โอ้จะจะรอชม
ได้ ออกกำลังกายทุกวันไง
อ๋อจะรอชม
ประมาณห้าโมงเย็นทุกห้าโมงเย็นจะออกกำลังกายไปออกกำลังกายเสร็จปั๊บชั่วโมงหนึ่งหกโมงอาบน้ำสองทุ่มครึ่งมาไล่สดร้องเพลงเออไปไหนแทนชีวิตไป
อ๋อ เลย ครับ เออนี่คือนี่คือ plan ชีวิต plan ชีวิตโอ
พรุ่ง้ตอนตื่นเช้าก็ประมาณ ตีห้าหรือว่าหกโมง
อืม ครับ
ออกมาออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงเจ็ดโมงเข้าไปอาบน้ำนอน
อืม ครับ นั่นต่อยอ๋อโอเค
ช่วงพักวงไง
อ๋อโอเค อ๋อ plan plan
นอนปั๊บประมาณตื่นประมาณสี่โมง
ครับ
ออกมาทำงานเป็นไงเนี่ยประมาณนี้
ครับ อืม เนี่ยตารางชีวิตของพ่อมาร์คหนูก็ต้องวางตารางชีวิตเหมือนกันนะเพราะนั่นหนูจะตื่น
ตารางชีวิต
ตารางชีวิต
มาทำอะไร
ใช่
คือกินนอนกินกินกิน
วะ
ไปโรงเรียนอย่างงี้ไง
นอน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 
ไปโรงเรียนใช่ไปเรียนด้วย
อืม
แต่ว่าชิมตอนนี้จะหมดกล่องแล้ว
โอเค
งงมากอร่อยมาก
แล้วอร่อยมากครับ
อร่อยมากนะครับ
อร่อยมากขอบคุณทั้งทุเรียนด้วยอร่อยมากนะครับ
ใช่
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
มันพอมากินยั่วสายลดหุ่นแฮง
อืม
พอแล้วมันมันสิอ้วนพอแล้วพอแล้วมันสิอ้วน
เลิศโอเคครับ บาย
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ